แล้วเธอดูหน้าฉัน
ไหนไม่เห็นเลย
หูเธอ คอฉันโคตรตันเลย
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากจะมารีวิวตัวครีมกันแดดที่ จูนใช้ ถ้าเทียบนะถ้าเทียบกับตัวตัวนี้นะครับตัว Laroche นะครับ สองตัวนะครับจะเป็นตัวของ Banana Boat นะครับ Aqua Daily Moisture แล้วก็ตัว Laroche นะครับเทียบกันสองตัวนี้ตัวที่จูนกำลังใช้อยู่นี้จะเป็นตัว เอ่อ Banana Boat นะครับซึ่ง ผมใช้ได้นะสำหรับผู้ชายนะครับใช้ได้เพราะว่าผมชอบตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งของตัว Nivea ตัวนั้นก็ใช้ดีในราคาประมาณตัวนี้ตัว Banana Boat หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ของ Nivea ประมาณสองร้อยกว่าบาท นะครับห้าสิบมิลลิลิตร คือตัว Banana Boat เนี่ยคือมันจะเกลี่ยง่ายอย่างเงี้ย ผู้ชายด้วยอย่างผมก็ใช้เพราะว่า อ่าคือมันเกลี่ยง่ายอ่ะถ้าเทียบกับตัวของตัว Laroche นะตัว Laroche เขาเหมือนจะเป็นฟิล์มชั้นบางๆอ่ะมาเกาะอยู่ที่หน้าเรา มันจะทำให้ถ้าผู้ชายอ่ะถ้าอย่างผิวของผมอ่ะค่อนข้างคล้ำนิดนึงแดงๆคล้ำๆอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาคือมันสะท้อนแสงและทำให้หน้ามันวอกไปนิดนึงถ้าหน้าผู้หญิงอ่ะอย่างหน้าจูนมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าหน้าผมอ่ะมันเห็นชัดแน่นอนแต่กับตัว Banana Boat หรือตัว Nivea อย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะซึมเข้าผิวเร็วแล้วก็มันจะไม่มีฟิล์มเป็นชั้นบางๆแต่ข้อเสียของมันจะมีอยู่นิดเดียวตรงที่พอทามันไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดความมันบนใบหน้าฉะนั้นพอเวลาผมใช้เสร็จผมก็จะทาแป้งบางๆทับอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างวันนะ แต่ทีนี้ถ้าระหว่างวันมันก็จะมันอีกคุณก็ต้องทาไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผู้หญิงเงี้ยคือเขาจะพอทาครีมกันแดดเขาอาจจะมีแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกแต่สำหรับผมอะ มันมันเลยแหละยิ่งถ้าออกกำลังกายด้วยนะก็มันเยอะ ของ Laroche แพงกว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะฉี่ซื้อมา ก็เป็นการรีวิวง่ายๆสั้นๆนะครับ เพื่อให้คนได้ตัดสินใจง่ายๆอันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้ชายนะที่ไม่ต้องการครีมกันแดดที่แบบมันทาไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการวอกหรือมันไม่เข้ากับสีผิวบางทีหน้าขาวแต่ว่าคอยังแบบ ยังคล้ำกว่าอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำตัวนี้ตัว Nivea หรือตัว Banana Boat ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อทำให้เราได้มีกำลังใจในการรีวิวแล้วก็มีเงินไปซื้อของมารีวิวเพราะของทุกชิ้นที่เรารีวิวส่วนมากจะเป็นเงินของเราเองนะขอบคุณครับ